Hi guys สลามอะลัยกุมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาราตีฟนะคะทุกคน อย่างที่ทุกคนได้เห็นในปกคลิปเลยนะ คือไอเราก็นึกว่ามันมีแต่ประเทศจีนไง ก็คือแบบน้องบอกว่าเนี่ยมีนะอะไรเงี้ยหมึกสายอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าหมึกสายใช่ไหม ไม่รู้ นี่ก็คือหมึกสายหรือว่าหมึกโวยวายนะคะ ที่เขาเรียกแม่บอกว่าแบบนี้เนาะ ก็คือมันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นี่สวัสดีค่ะ <laughs> ฝากกด subscribe ให้ช่องของฟาฟาด้วยนะ โอเคค่ะทุกคนหมึกก็จะประมาณนี้เด้อ นี่เห็นไหม เราจะมาต้มนะคะ ต้มกินนะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าฟาไม่เคยกิน เคยกินไหมทีฮะ มองกล้องสิน้องเขินนะคะ ทุกคน เราจะไปต้มกินกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปต้มกันดีกว่าไปเสียเวลามากเลย ทุกคนมีอะไรจะบอก คือเมื่อกี้ก่อนที่เราจะทำคลิปใช่ปะและเสร็จทีเนี้ยบอกให้น้องแช่เนี่ย เพราะว่ามันแข็งไง มันอยู่ในช่องฟรีซนะ เสร็จทีเนี้ยบอกน้องว่า เออเนี่ย ให้ไปเขาเรียกว่าอะไรอะใส่น้ำให้มันแบบ ให้น้ำแข็งมันละลายออกอะไอ้พวกเนี้ยนะ เสร็จทีเนี้ย แล้วคือแบบนางไปฟังอะไรยังไงนะ ไปต้มจ้า แล้วคือจะสุกแล้ว แต่คือดีทันที่นางบอกแล้วไฟก็ไม่ค่อยแรง น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วเนาะนิดนึง เกือบแล้ว คือแบบอยากจะถ่ายแบบสดๆให้เขาดูก่อนไง ไอเราก็ไม่คิดไงว่าเขาจะแบบเอาไปต้มเลยอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมึกสายไปต้มนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะ ไป
Kena ni dah. Ni kata.
Nanti lu, tok lu nak buat klip lu. Nanti lu kube ti hak mu. <laughs> นี่เดี๋ยวทุกคนคือเราต้มเสร็จแล้ว เย้ อะไรวะ
ซอส
นี่ค่ะทุกคนก็คือหมึกของเรานะ คือแบบเมื่อกี้ตัวมันใหญ่นะ แต่พอต้มจริงๆแล้วเล็กมาก
หมึกจิ๋ว
หมึกจิ๋วเนาะ
เล็กขนาดนี้
เหมือนเอเลี่ยนเลยนะ
เอเลี่ยนดุงดุงดุง
นี่ค่ะทุกคน ก็คือเราคิดไว้แล้วว่าเราจะแบ่งคนละตัว แล้วก็ฟ้าจะกินกับซอสนะคะทุกคน ไปเอาจานก่อน เดี๋ยวฟ้าจะให้คนละตัวนะ ถ้าอยู่แบบนี้ก็คงแบบไม่จบไม่สิ้นอ่ะทุกคน มา แบ่งกันก่อน
Sage sage.
Dah dah ni ah. Ni ha, ni ha masih, ni ha ah.
Anak ke kali mi fa ai basai ke ani
Eh, tak boleh.
Anak ke kali mi.
มาเมะ
แม่ดอกเสียงจะทำไอ้กัน
อ๋อวิมดิมเหรอนี่
เมียนิ่งตัวนิ่ง
Masak ni.
เมียจิ๋วนะ
จึงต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 ึงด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 ึง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะจ๊ะ เมื่อกี้นะคะ ทุกคนตอนเช้าเนี่ยฟาแอบกินไปแล้วนะตัวหนึ่ง ซึ่งจะบอกว่า มันเหนียวมาก โอ้ยแข่งกันอ่ะแก อร่อยปะ ร้อนไม่ได้อร่อย มันเหนียวไงทุกคนแล้วคือแบบตอนแรกที่ฟากินนะเหนียวมาก อร่อยไหม
เดี๋ยวป่ะแม่ เอากุ้ง
แม่ไม่กินค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจิ้มซอสกันนะ
โอ้มีวิกกูด้วย
นี่ค่ะทุกคน มันเหนียวเหนียวอ่ะ จิ้มซอสค่ะแล้วก็กินนะ
Keluar. Makan ni. Anak apa ya?
หมึกสาย อร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ อร่อย
อร่อย เป็นแบบนี้ อันนี้ก็
แต่ตอนที่ฟ้ากินแรกๆอ่ะฟ้ากินแค่หางมันไงฟ้าไม่ได้กินหัวมัน
Tugas apa itu?
นี่ค่ะทุกคน
กัดไม่ออกเลย
อ่ะ <coughs>
เฮ้ยจะมา
อ้วก
อร่อยเว้ย
ใครบอกว่าอร่อยวะไม่อร่อยเลย หางมันอะอร่อยนะอร่อยกว่าหัวมันอีก
เนี่ยจิ้มซอสแบบนี้
ตักเตอร์เบะ เขาเรียกว่าหมึกสายหรือว่าหมึก หมึกอะไรอ่ะเขาเรียก มันคือหมึกสายหรือว่าหมึกโวยวายนะคะทุกคน นี่ก็คือฟันมันนะข้างล่าง เราจะไม่ใช้ช้อนนะคะทุกคน ก็คือฟาล้างมือแล้วนะ
Okay.
แข็งมากเลยอะทุกคน นี่คือน้ำมันนะ
แบบ ดูผมดี
โคตรมี
<laughs> โอเค
ลองถอดหัวมันแบบไม่ต้องกัดดิอยากรู้อะว่าข้างในมันเป็นยังไงมันจะมีแบบฟาเคยดูไงของจีนที่มันเหมือนข้าวอะ
มันขี้อะ
อร่อย
ไอ้นี่มันแหละ
มันดึงยาก
ใช่ดึงโคตรยากด้วยแหละ
อร่อยมาก
Ini kita oh.
น้องชอบนะแต่ฟารู้สึกไม่โอเค
Asin apa dia ni?
แม่
ซอสอร่อย <laughs> ซอสอร่อยมากเลยอะทุกคน ไม่ใช่ปลาหมึกนะซอสอร่อยมากเลย เหนียวมาก
หัวมันกัดไม่ได้ต้องกัดหางมันก่อน
แกกินได้แบบเละมากดิคะ ซอสอร่อย ซอสอร่อยค่ะทุกคน ไม่ปลาหมึกอร่อยนะ หัวมันอะไม่ค่อยอร่อยเลยเหมือนอะไรเนาะได้
อร่อย
อร่อย
เอาไปหกก่อน
ได้ค่ะ
Wah, mama ni makan boleh.
ได้
มันใช่ขี้อีโด
Video kuat tak siap.
เหนียวมาก นี่ค่ะทุกคน ซอสอร่อยมาก
Mula dah kia.
แก
โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้กินหมดนะคะทุกคนจะบอกว่าก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกินก็สามารถไปซื้อได้นะที่แบบตามตลาดนัดอะไรพวกเนี้ยฟ้าไม่รู้นะว่ามีขายด้วยแล้วก็มีด้วยในทะเลมันก็มีทุกอย่างปะวะอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เคยกินนะคะหรือว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะส่วนตัวฟ้าก็ไม่ค่อยชอบหัวมันสักเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคเหนียวมากเหนียวมากแม่เหนียวแบบ โคตรเหนียวอะไรเงี้ยโอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อก็คือน้องของฟ้านะคะที่แบบเสียงดังในเงี้ยก็น้องของฟ้าปกติในครอบครัวของฟ้านะคะทุกคน โอเคจบคลิปเนาะ ปิดคลิปเองไหม
ไม่เอา
ไม่เอา โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกด โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของฟาด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟานะคะทุกคนขอบคุณมากเลย จะเข้า 200 Subscriber จะบอกว่าเร็วมากแม่ โอเคนะคะทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ข้างกันแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของฟานะคะ ทุกคนเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องฟาด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟานะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน บ๊ายบายรักทุกคน จุ๊บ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 เฮ้เย่ไปเลยไปเลยไปเลย